ถามเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
การดูแลรักษากีต้าร์โปร่ง
อืมตัดทิ้งเลยก็ได้
จริงๆแล้วมันจะมีเรื่องของ finish ด้วยที่เรายังไม่ได้คุยกัน
อ่าอ่า
finish เนี่ยก็จะมี gloss finish กับซาตินแบ่งเป็น2ประเภทหลักก่อน
อืม ด้านกับเงา
ซาตินก็คือด้านกับเงา
เนี่ยด้าน
แต่ gloss นี่ก็คือเงาแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีไอ้เรื่องความเงาเนี่ยมันจะมีเรื่องของ แต่ละประเภทอีกสารเคลือบต่างกัน ก็จะมีแบบ poly
ต้องเลือกน้ำยา
อันนี้มันเกี่ยวกันด้วย
อืม
เพราะว่าบาง finish ไม่สามารถใช้น้ำยาบางตัวได้
ต้องดูให้ดีเออ
ต้องดูเช่นถ้าเป็นกีตาร์ทั่วไปที่มีอยู่ในตามท้องตลาดสัก 90% แล้วกัน ก็จะใช้ poly urethane ก็น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ก็น่าจะเป็น poly เหมือนกันเป็น poly นะครับมันเป็นค่อนข้างจะแข็งก็ดูแลรักษาง่ายนะส่วนอีกอย่างหนึ่งก็จะอยู่ในพวกกีตาร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกีตาร์ที่ค่อนข้างจะมีราคาพอสมควรก็คือไนโตรเซลลูโลส
อืม
ไนโตรเซลลูโลสนี่ก็ถ้าเป็นกีตาร์ไฟฟ้าก็จะ Gibson จะใช้ส่วนถ้าเป็นกีตาร์โปร่งก็จะเป็นพวกกีตาร์บูติก
แบบมาร์ตินคุณอ่ะอันนั้นอ่ะ
หรือ ว่าจะเป็น Martin พวกนี้ก็จะใช้เป็น
อ่า
nitro ซึ่งมันค่อนข้างที่จะดูแลรักษายาก เวลาใช้งานเนี่ยอย่างพวก poly เนี่ยบางคนนะครับบางคน เขา เอาพวกแอลกอฮอล์มาเช็ดเลยด้วยซ้ำเอาแอลกอฮอล์เช็ดได้เช็ดไม่เป็นไรถ้าเป็น poly แต่ถ้าคุณเอา แอลกอฮอล์เนี่ยไปเช็ด nitro เจ๊งเลยนะผิวพังเลย
อืม
อันนี้ต้องระวัง
ก็ต้องดูสเปคให้ดีแล้วเลือกน้ำยาที่เราต้องการ
ถ้าคุณใช้ไนโตรแนะนำนะแนะนำให้ใช้น้ำยาที่เขา เป็นของกีตาร์เลยแล้วเขาเขียนว่า เขาจะบอกเลยด้านหลังเขาจะบอกว่าเป็นมิกกับไนโตรนะ
อืม
ถ้าอันไหนที่ไม่ได้ระบุ เลี่ยง
อืม
พยายามเลี่ยงเด็ดขาดนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีจริงๆก็ผ้าธรรมดาเช็ดเอาอย่า
อืม
ทีนี้ผ้าก็ต้องระวังเรื่องขนแมว
อ่า
ขนแมว
อ่ะผ้าที่ใช้กีตาร์
ก็เป็นไมโครไฟเบอร์ธรรมดานี่แหละแต่
แต่สิ่งที่สร้างขนแมวคือฝุ่นต้อง
ฝุ่นที่มันติดอยู่ในผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ย
ระวังตรงนี้
มันสะบัดสะบัดก่อนปะหรือว่า
เค ย
ทำไง
พูดยากนะอันนี้คือเคยเห็นไหมคนเขาแบบเฮ้ยซื้อในโตซื้อแบบเขาเรียกอะไรนะซื้อผ้าไมโครไฟเบอร์มาเนี่ยไม่เป็นรอยแน่แต่ว่าเช็ดแล้วมันเสือกเป็นรอย ไม่ได้เป็นจากผ้าเป็นจากฝุ่น
เป็นจากฝุ่น
ฝุ่นที่มันเก็บไว้ในนั้น
ครับ ซึ่งจริงๆมัน ยังไงของใช้งานต้องมีรอยผมพูดได้เลยยังไงก็ต้องมีรอยเพียงแต่ว่ามากน้อยแค่ไหนคือยิ่งเช็ดอะยิ่งเป็นรอย คือถ้าคุณดูแลรักษาโดยการเล่นที่ดีอยู่แล้วอะนานๆทีเช็ดทีอะ
แต่ก็ยากนะเพราะว่ามันมีรอยนิ้วมือรอยอะไร
ก็ดี แต่เยอะยังไงเล่นอะมันต้องทำใจเรื่องรอยอยู่แล้วมันมีอยู่แล้ว ทีนี้แล้ว
แต่ทีนี้ถ้าเราไม่ได้โฟกัสเรื่องรอยเราบอกว่าเรื่องการเก็บรักษาใช่ไหมเราก็ต้องเก็บในอุณหภูมิที่สัมพันธ์ที่ดี
ต้องมีกล่องไหม
มีก็ดีนะ
เออ มันก็มีมันก็ดี
มันมีกล่องแล้วใส่เครื่องดูดความชื้นอะไรอย่างงี้ไหม
ดูความชื้นเนี่ยต้องดูใส่เพื่ออะไร
ต้องดูห้องด้วย
ใส่เพื่ออะไรถ้าสมมุติว่าอย่างนี้เดี๋ยวขอย้อนกลับไปเรื่องของแลกเกอร์ก่อน
อ่าอ่า อืม
เดี๋ยวเขาจะงงกัน
เออ
อืม
ทำไมมีแต่ข้อเสียในตัวแลกเกอร์ดูแลยากแล้วทำไมเขาถึงต้องใช้กัน
อ่า
ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวไอ้เรื่องความชื้นค่อยว่ากันนะ
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยข้อดีก็คือว่ามันให้เสียงที่ดีกว่า ซึ่งแลกเกอร์แบบประเภทเนี่ยมันจะยังมีรูอากาศอยู่
มันบาง
แล้วมันบางแล้วทีนี้เวลามันเจอกดจุดกระแทกเนี่ยยุบหรือแตกเนี่ยมันสามารถซ่อมเฉพาะจุดได้มันละลายส่วนนั้นแล้วก็เคลือบใหม่เป็นเนื้อกันได้ประสานกันได้แต่ถ้าเป็นอย่างเนี้ยแบบเนี้ยมันทำไม่ได้เวลามันกระแทกปักขึ้นมาเนี่ยเป็นรอยร้าวเนี่ยมันไม่สามารถซ่อมได้มันต้องขัดทิ้งแล้วทำใหม่หมดเลย
เหมือนแล้วก็ในโต
อืม
ในโตนี่ก็คือมันจะค่อนข้างจะบางมากแล้วตัวผิวมันจะเป็นคล้ายๆชั้นฟิล์ม
อืม
มันทำให้กีตาร์เหมือนหายใจได้ง่าย
อืม
อะไรประมาณนี้
ให้เสียงที่ดีกว่าด้วย
แล้วก็ให้เสียงที่ดีกว่า
จริงๆมันมีแบบ French ด้วยนะ
เฟน
ในกีตาร์คลาสสิกเนี่ยเยอะ
อ๋อเฟนการขัดแบบเฟนผมเคยได้ยินอยู่
คือมันเป็น แลกเกอร์ชนิดหนึ่งที่ว่าเขาเรียกว่าแบบ French มันจะบางแล้วมันจะนิ่มมากโดนเล็บนิดเดียวนี่คือยุบแหละแต่ว่ามันให้เสียงที่ดีที่สุด
แพงด้วย เฟนอยู่ในกีตาร์คลาสสิกเห็นเคยได้ยินอยู่
แต่ถ้าดีที่สุดก็คือไม่ต้องเคลือบเนี่ยดีที่สุดแหละแต่ว่ามันจะไม่ได้บำรุงรักษากีตาร์ได้ไง อืม
ความชื้นจะเข้าง่ายหรือเปล่า
ความชื้นเข้าใช่ด้วยนะ
เออ
นั่นแหละไม่ควร
ใช่มันก็ไม่ควรอ่ะคราวเนี้ยมาพูดย้อนกลับมาที่เรื่องที่บอกว่าต้องเข้ากล่องไหมต้องมีเครื่องดูดความชื้นไหมต้องอยู่ในห้องอะไรแบบนี้ไหม
มันมีความชื้นสัมผัส
มันมีค่าความชื้นสำหรับกีตาร์ไหม
สำหรับผมนะไม่เอาแบบที่แน่นอนนะเพราะแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน
ของผม 54
อืม
มันอยู่ที่ประเทศผลิตมันอยู่ที่ประเทศผลิตด้วย ผมพูดเป็นกลางก่อน
เอาเราคุยที่ประเทศไทยเลยประเทศไทยเลย
ผมให้ที่ 45-60
ความชื้น
ความชื้น
แล้ว
ควรมีเลยไหมถ้าคุณซื้อกีตาร์มาตัวหนึ่งควรมีเลยไหมไอ้เครื่องวัดความชื้นอะไรเงี้ย
อยู่ที่งบประมาณคุณอยู่ที่การซีเรียส
ของผมอ่ะ 50 50ถึง60ไม่เกินนี้แห้งไปไม้มันก็แคร็ก
ต้องควรต้อง
คุมความชื้นใช่ไหมอันนี้คือพูดถึงคุมความชื้นให้ตัวเลขอยู่ใกล้บริเวณ
ประมาณนี้
ที่ต้องการประมาณนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จะเป็นแอร์จะเป็นเครื่องความชื้นครับ
อันนี้สำหรับผม จะรู้สึกว่ามันโอเคปลอดภัยที่สุด
อ่า
ถ้ามันแห้งกว่านี้ก็ไม่ดีไม้จะเกิดอาการแคร็กได้
ถ้าเกิดความชื้นไม่ได้อยู่ในระดับที่โอเคเราจะพูดถึงความแห้งก่อนถ้าแห้งเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น
แคลกไม้ก็แตกถ้ามันชื้นเกินไปหรือแห้งเกินไปก็แคลกแตก
แคร็กไม้แตก
เหมือนกัน
ก็ ไม่ว่าจะไปทางไหนก็สามารถแคร็กแตกได้
ใช่
แต่ว่าอันนี้ดูน่ากลัวหนึ่งถ้าเป็นเรื่องที่มา ลองลงมาคือถ้าเกิดคุมความชื้นไม่ดีเนี่ยอย่างผมหน้าฝนอ่ะผมพูดถึงความรู้สึกเนี่ยหน้าฝนเนี่ยคอผมกีตาร์ผมเปลี่ยนเลยทันทีชัดเจน
อ่า
ทุกฤดูมีความเปลี่ยนอันนี้ไปเกิดมาจากอะไร
ก็ความชื้นสัมพันธ์นั่นแหละ
อะไร
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เวลาสมมุติว่าอันนี้ผมทิกผมนะอันนี้ทิกผมเวลาสมมติกีตาร์อยู่ในกล่องใช่ไหม
อ่า
เวลาคุณจะหยิบกีตาร์มาเล่นอ่ะเวลาคุณจะพึ่งห้องคุณเนี่ยยังร้อนๆอยู่
อืม
เอากีตาร์ออกมาก่อน วางแล้วค่อยเปิดแอร์ ไม่เอาแบบว่าเปิดแอร์มานานแบบแล้วอยู่ดีอากาศมันเปลี่ยนฉับพลันเนี่ยมันมีผลกับกีตาร์
ทันที
ทันทีถ้าอยู่ดีๆกีตาร์อยู่ในอุณหภูมิสมมติว่าอุณหภูมิเขาอยู่สัก30อย่างเงี้ยอยู่ดีเอาเขามาออกอย่างเงี้ยอันนี้พูดถึง allsolid เนาะ allsolid อยู่ดีเอาออกมาจากกล่องปุ๊บเหลือ19องศาอย่างเงี้ย
อืม
ไม้มันจะปรับตัวไม่ทัน
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเสมอตามสภาพอากาศทั้งความชื้นอุณหภูมิ
อืม
มีเรื่องมีผลต่อเรื่องเสียงด้วยนะคือถ้าความชื้นเยอะเกินไปคุณต้องลองไปสังเกตดูเวลาคุณเล่นในห้องแอร์เล่นกีตาร์ในห้องแอร์เสียงมันจะดีกว่า เวลาคุณไม่ได้เปิดแอร์นะ
ก็ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยก็เป็นเรื่องข้อมูลแล้วก็เราทั้ง3คนเนี่ยก็ไม่ได้แบบ fix ว่าเฮ้ยคุณจะต้องแบบเป็นทางเนี้ย
อืม
ต้องเลือกกีตาร์นี้ดีที่สุดก็คือจะเรามาแนะนำว่าแบบนี้ให้เสียงประมาณนี้ลักษณะไม้เป็นแบบนี้นะครับนะด้วยคนที่หาข้อมูลมาจริงๆ
ถ้าผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์ว่ากันได้
ใช่ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ
คุยกัน
มาคุยกันได้นะครับผม
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันจนจบจนถึงตรงนี้ได้ผมแชมป์นะครับผมจากช่อง NOKDAM สตูดิโอ
ผมโอ๊ตครับผมจากช่อง Master Miner ครับ
นะเกี่ยวเนื้อหาเกี่ยวกับ
ก็เกี่ยวกับกีตาร์ทั่วไปฮะเราก็คือส่วนใหญ่ก็จะมาลองพวก accessory ที่มันแปลกๆที่คนเขาไม่ทำกัน test รีวิวว่าไอ้สิ่งนี้มันแบบมันมีผลจริงไหมเพราะว่าบางอย่างเนี่ยผมหาไม่ได้ฮะว่าคนเขาไม่ได้พิสูจน์กันผมก็จะ
test รีวิว test
พิสูจน์เองนะครับแล้วก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ
แล้วสำหรับ เด็กๆหรือคนที่สนใจเรียนกีตาร์ในบริเวณแถวราชบุรี
บ้านโป่งชลบุรี
อำเภอบ้านโป่งเนี่ยครับผมนี่ครูฮัท
กีตาร์ เทควันโดด้วย
เทควันโดด้วยนะฮะเทควันโด ดนตรีเปียโนกีตาร์กลองนะดนตรีสากลนะครับ Hutmusic นะครับมีครบ ให้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้ง3คน ขอบคุณมากนะทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีครับ
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับ ง่วงเลย